เอาละนะครับผมวันนี้เรามาแจ้งข่าวนะครับผมสำหรับอาวุธ อาวุธและชุด เก้าเจ็ด เนาะอาวุธทุกชิ้นเลยนะ อาวุธและทุกชิ้นของชุด เก้าเจ็ด เนี่ยนะฮะจะหมดเที่ยงคืนนี้นะครับ เออ นี่ฮะอาวุธและชุด เก้าเจ็ด เนาะ สำหรับใครที่จะมาเล่นเนี่ย มาเล่นตอนนี้ยังทันนะฮะผม นะฮะ นี่ฮะ ของอันนี้พวก เก้าสอง เก้าสาม เนาะ ชุดจะเป็นชุด อ่า เซตเนี่ยนะครับผม เก้าหก นะฮะ ก็จะคือจะหมดเที่ยงคืนนี้ ในการแจกนะผม เดี๋ยวจะไม่มีแจกแล้วนะ สำหรับที่ใคร point ไม่พอเดี๋ยวลองใส่โค้ดตามนี้ดูนะ อันนี้ผมรวบรวมเอาไว้ รวมไปถึงโค้ดของอ่าสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ วิธีใส่โค้ดให้เปิดอ่าช่องของมาโดยการกดปุ่ม i เนาะเราจะอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับผมกดจิ้มออกมาแล้วก็กรอกโค้ดลงไป